เปลือกกล้วยแค่1กำมือจะมาบำรุงพืชผักให้ต้นเขียวต้นงามและเป็นปุ๋ยชั้นเลิศ เรามาดูวิธีการทำกันเลยค่ะ ส่วนวิธีการทำเราจะใช้เปลือกกล้วยค่ะ เปลือกไข่และผงชูรสค่ะ สูตรนี้เราจะใช้แค่3อย่างเท่านั้นค่ะ เปลือกกล้วยค่ะ เราก็ได้มาค่ะ เราจะมาตัดเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อสะดวกในการย่อยค่ะ เปลือกกล้วยจะมีสารอาหารอยู่หลากหลายค่ะ เขาจะมีโพแทสเซียม ฟอสฟอรัส แคลเซียมค่ะ และจะมีธาตุอาหารอีกหลายอย่างค่ะ เราจะมาตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ เพื่อสะดวกในการย่อยค่ะ ค่ะ การตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เวลาที่เรานำมาใส่พืชผักสวนครัวเขาก็จะดูดซึมได้ทันทีค่ะ ถ้าเราตัดชิ้นใหญ่เกินไปเขาจะแห้งช้าค่ะ เวลาที่เรานำไปใส่พืชผักเขาก็จะดูดซึมสารอาหารอย่างช้าค่ะ เปลือกกล้วยก็ถือว่าเป็นสารอาหารอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่เกิดจากธรรมชาติค่ะ เวลาที่เรานำมาใส่พืชผักของเรา เขาจะมีต้นที่สมบูรณ์ และเขาจะมีใบที่เขียว ใบที่หนาค่ะ ถือว่าเป็นปุ๋ยชั้นเลิศ ปุ๋ยจากธรรมชาติค่ะ การนำเปลือกกล้วยนำมาใช้ค่ะ เราจะนำมากี่ลูกก็ได้ค่ะ ถ้าเรามี 4-5 ลูก เราค่อยๆมาทำเป็นปุ๋ยให้กับพืชผักก็ได้ค่ะ หรือเราจะนำไปให้กับต้นไม้ก็ได้ค่ะ เขาก็จะมีต้นที่งามและต้นสมบูรณ์ค่ะ เมื่อเราตัดเป็นชิ้นเล็กๆเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรานำมาใส่สารอาหารชนิดอื่นค่ะ สารอาหารชนิดอื่นก็จะมีเปลือกไข่ค่ะ ที่เราได้ตำเสร็จเรียบร้อยค่ะ และผงชูรสค่ะ ผงชูรสเราจะใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผงชูรสจะมาช่วยบำรุงราก เร่งในการแตกใบใหม่ค่ะ ส่วนเปลือกไข่ค่ะ เปลือกไข่จะมาบำรุงและช่วยไล่แมลงต่างๆค่ะ จะมาบำรุงพืชผักให้ต้นเขียว ต้นหนาค่ะ เวลาที่เขาติดดอกออกผล เขาก็จะติดดอกออกผลมาอย่างสมบูรณ์ค่ะ และจะไม่หลุดร่วงได้ง่ายค่ะ แค่3สิ่งเท่านั้นค่ะ จะมาบำรุงพืชผักสวนครัวให้เขามีต้นที่สมบูรณ์ ใบเขียว ใบหนา การติดดอกออกผลก็จะติดดอกออกผลมาอย่างสมบูรณ์ค่ะ ถ้าต้นพืชหรือพืชผักต่างๆไม่โตไม่งาม เราก็ใช้สูตรนี้เขาก็จะมีต้นที่เขียวและต้นที่งามค่ะ ถือว่าเป็นปุ๋ยชั้นเลิศจากธรรมชาติเลยค่ะ ปลอดภัยปลอดสารเคมี 100% ค่ะ เป็นทั้งฮอร์โมนและเป็นสารอาหารและยังมาช่วยไล่แมลงต่างๆค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เราก็เก็บไว้ที่ร่มก่อนค่ะ ประมาณ 1 วันเราค่อยนำมาใช้ได้ค่ะ เพราะจะทำให้เปลือกกล้วยของเราแห้งสนิทเลยค่ะ เราใช้แค่ 1 กำมือค่ะ จะมาช่วยบำรุงให้ต้นพืชผักต่างๆที่ไม่โตหรือโตช้าค่ะ มาบำรุงทำให้ดินดี และต้นพืชผักของเราจะมีต้นที่สมบูรณ์และต้นงามค่ะ ส่วนตรงนี้ที่เราทำไว้ก่อนหน้านี้ประมาณ 4-5 วันค่ะ เราก็นำมาใส่ให้เขาค่ะ ถ้าเรามีเปลือกกล้วยเราค่อยๆนำมาทำและค่อยๆนำมาใส่ให้เขาค่ะ ค่ะ เปลือกกล้วยผสมกับเปลือกไข่และผงชูรสถือว่าเป็นฮอร์โมนและเป็นสารอาหารอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีประโยชน์ต่อพืชผักทำให้พืชผักต้นเขียวต้นงามและเขาจะมีความสมบูรณ์ค่ะ การติดดอกออกผลก็จะสมบูรณ์ค่ะ พริกขี้หนูที่เราใช้เป็นประจำค่ะ เขาจะมีเม็ดที่สวยและเรียว การออกดอกก็จะออกมาอย่างสมบูรณ์ไม่หลุดร่วงค่ะ ค่ะ เป็นสารอาหารอีกชนิดหนึ่งค่ะ ที่เรานำมาแนะนำค่ะ เราใช้แค่เปลือกกล้วยแห้งค่ะ ผงชูรส และเปลือกไข่เท่านั้นค่ะ ขอบคุณค่ะที่มารับชมคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ